กินสปาเกตตี้ ผัดซีอิ๊วสปาเกตตี้ <laughs> เป็นไงอร่อยไหมฝีมือพ่อป๋า โอ้โห ผัดสปาเกตตี้อ่ะกินเลย ผัดสปาเกตตี้มังสวิรัติอืม
มาโรงเรียน
ที่โรงเรียนกินข้าวกับอะไรอ่ะ
กินข้าวกับ หมู
กินข้าวกับหมู อืมโอ้โห เป็นไงฝีมือพ่อป๋าสปาเกตตี้เยี่ยมไหม โอ้โหเยี่ยม
ข้าวปลาฝีมืออร่อยมาก
ป้าป๋าฝีมืออร่อยมาก โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เชฟ
งูอยากเป็นเชฟ อยากเป็นเชฟกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
สวยไหม